นิทานเรื่องเล่ายาลูกแปลกแม่นะคะตำนานมะตูมนิ่มจักได้เริ่มเรื่องเรียบเรียงพรรณนาของเก่าเล่ามาเรื่อร่าหน้าชังยาลูกแปลกแม่เจ้ากลมคุดแก่เล่าเรื่องให้ฟัง ว่าชายหนึ่งได้มะตูมนิ่มขลังสมดังใจหวังผลหนึ่งทำยากล้วยน้ำไทยเพิ่มหวีหนึ่งเทียวนาพริกไทยเท่ายาว่าเต็มทนาน นึ่งขึ้นด้วยกันมะตูมเชือดหั่นกล้วยน้ำปอกฝานพริกไทยใบห่อเทคลุกคุลีการย่อยให้แหลกนานทำแผ่นตากเรียงแห้งแล้วลงครกป่นแหลกสิ้นเสียงยกโถตั้งเคียงน้ำผึ้งคลุกเทเสร็จแล้วเก็บไว้บุรุษนั้นไซไปเที่ยวเกร็ดเกรบ้านอื่นเมืองไกลเที่ยวถลายโยเยยากเย็นเก่นเก้ยังไม่กลับมาชอบภาษาจังเลยอะค่ะเที่ยวถลายโยเยยากเย็นเก่นเก้เรื่อร่าหน้าชังแม่อยู่ข้างนี้เห็นนานเต็มทีลูกไม่กลับมาเดินไปในเรือนพบแต่โถยานี่ของลูกข้าทำไว้กินดูแม่เอายาลูกมากินเลยค่ะเพราะลูกไม่อยู่บ้านโรคภัยหายสิ้นกายยินเฟื่องฟูคนอื่นแลดูเคลิ้มแปลกตาไปที่เคยล้างหน้าบ้วนปากลงไปหญ้าที่นั้นไซงอกงามผิดตาโคหนึ่งเขาปล่อยแก่ผอมชราเที่ยวซัดเซมาพบหญ้าสดงามโคกินหญ้าไซโรคโคก็หายร่างกายควรการคล้ายกับโคหนุ่มเรี่ยวแรงอาจหาญหญิงนั้นเห็นพยานกินยาร่ำไป ทีนี้แม่ก็กินเยอะไปเลยกินทุกวันเลยค่ะทุกวันจนหมดที่เหี่ยวแห้งสดกลับฟูผ่องใสวรรณะคล้ายหญิงแรกรุ่นเจริญวัยฝ่ายบุตรเที่ยวไปนานแล้วกลับมาอันนี้จะเป็นต้นเหตุหรือว่าเป็นเหตุที่ทำให้เรียกว่ายาลูกแปลกแม่นะคะบอกมารดาแปลกบุตรบุตรแปลกมารดาต่อผู้เจรจานานจึงรู้กัน เมื่อบุตรกลับมาอายุคณาหมื่นแปดพันวันมารดาว่าสักสองหมื่นหกพันเล่าว่าบุตรนั้นแก่กว่ามารดาบุตรแปลกใจถามเรื่องความมารดาโถยาของข้าไปไหนใครกินมารดาเล่าว่าแม่พบโถยาเปิดขึ้นหยิบกินบ้วนน้ำลงไปถูกในแผ่นดินหญ้างามโคกินหายโรคอ้วนพีแม่เห็นอัศจรรย์จึงได้สำคัญว่ายานี้ดีกินไปจนหมดกายสดเปล่งสีก่อนสู้กระพีอาหารเพิ่มพูนครั้นการล่วงมาบุตรนั้นชราสิ้นชีพดับสูญลูกเสียชีวิตก่อนแม่นะคะ มารดาอยู่มากกว่าบุตรเจ็ดคูณกำหนดด้วยศูนย์หลายจุดลายเรียงเขาเล่าสืบมาไม่เห็นด้วยตาต้องว่าส่อเสียงพูดไม่เต็มปากยากจักเรียบเรียงผู้อ่านจักเถียงกล่าวโทษโจทย์ทาย ยาลูกแปลกแม่ที่เล่าเป็นนิทานนะคะก็คือต้องฟังหูไว้หูนะคะอย่าคิดว่าสิ่งนี้เท่านั้นจริงสิ่งอื่นเปล่าเหตุปัจจัยของให้การให้ผลของยานะคะก็จะขึ้นอยู่กับหลายเหตุตั้งแต่รังเนื้อชอบรังยาธาตุเจ้าเรือนของคนที่กินนี่ไม่เหมือนกันหรือว่าการใช้ชีวิตอาหารการกินของแต่ละคนนะคะระบบขับถ่ายโรคประจำตัว